พ่อครับ
ครับ
อันนี้มันจัมโบ้ของแท้
จัมโบ้ของแท้ว่าให้เบิ่งนู่นจัมโบ้อีหลีให้อีเหล่นนะ
อีหลีหันแล้ว
ตอนน้อยๆอย่างนี้เนี่ยค่ะ พูดอะ เบิ่งห่อด้วยค่ะ ห่อเอาค่ะห่อเนี่ย
ซ้ำหัว ซ้ำหัวไปยืนกันด้วยเบื้องต้นกับหมากครับ หันไปหากล้อง นี่ก็เฟิร์นของมีครับ
ว้าว สุดยอดเลย
พ่อครับเดี๋ยวเขาเบิ่งนะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พากันมาเอาหญ้าข้าวโพดครับ ข้าวโพดแปลงใหม่กำลังปลูกอยู่ ส่วนซุ่มหนึ่งปลูก แล้วทางคุณครับ กำลังออกดอก ส่วนหนึ่งครับ คือโอกาสอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่ง หลายคนบอกสิว่าผ่านเฮ็ดหยังอยู่คิดว่าคือบ่ลงเที่ย
อืม
สวนก็ประมาณนี้ครับฝนตกมาใส่หญ้าก็ท่วม โพดซุ่มหนึ่งกำลังออกดอก ก็ยังมีถั่วลิสงถั่วดินนี่เรา งาม งามต้นต้น งามต้นต้นหน่วยบ่มีครับ งามต้นต้นหน่วยบ่ดกปานใด พอได้กู้ รอบเมื่อกี้ไป2คู่พี่น้องสั่งกัน จนบ่พอขาย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปอัปเดตฝรั่งกันจักหน่อยนะครับเนาะมื้อนี้ผลผลิต ออกแล้วเดี๋ยวพาไปรับชมกันครับว่าสิเป็นจั่งใด
ไปค่ะ ไปกินมักซิดา
น้องไปใส่
น้องอยู่บ้าน แต่คนบ้าน แต่บ่ฮู้ว่าน้องอยู่ที่ นี่โทรศัพท์ พ่อได้ตัวไหนที่มัน
แม่กันหาเห็นแล้วตัวไหนก็กินแล้ว
อยู่แถวไหนบอกผมก่อน
นั่น
แถวนี้บอก อันนี้บอก อันนี้บอก พ่อกิน ว้า ใหญ่แท้ ใหญ่แท้มาขอตัด
เดี๋ยว อันนี้ของจวนซื้อครับ ตัด
ตัดบ่ได้ เต็มขอตัดเด้อ ตัดเลยวะ นี่
น้อยๆครับต้น ประมาณ 80% ครับความสุก ซิมเลยเนาะ
ชิมเลย
เบิ่ง เป็นของต้นสือครับ
รีวิวความอร่อยเลย
ผิวสวยอยู่ เอาพี่น้องซิมกันครับ
ความขอก่อนหมู่
เอา โอ้กรอบแท้
ฟังเสียง
กรอบแท้สำหรับ
ว้าว
ดูสีครับพี่น้อง สีสวย
สีน่ากินมากเลย
ยังไง
แซ่บบ่เอ็ม
ครับ ในมันขออร่อยเลยพ่อ
อุ๊ย กินได้มันบ่
ทำไมกินได้มันเนี่ย
เต็มกิน เต็มกินลงไปแล้ว
หวานอมเปรี้ยว ตากล้องคือน้ำลายน้ำ
<laughs> กินดูแต่แซ่บเลย
เอา ดังกล้อง
อืม อืม แซ่บค่ะ
ขนมเปรี้ยวเนาะ
มัน
กรอบ สีสันสวยบ่พี่น้องไส้แดงครับ
สีสวย
พันธุ์จากไต้หวัน
พอยังไม่จากไหน
แป๊บเดียวได้กินแล้วไหมคะ พี่น้อง
แล้วเดือนที่เขาปลูก
ประมาณ
เดือน
บุกเดือนพฤศจิ
6-7 เดือน
พฤศจิ ธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา ประมาณ 6-7 เดือน
เดี๋ยวก็ได้เก็บขายแล้ว กินไปก่อน <laughs> ตอนนี้เจ้าของกินให้อิ่มก่อน แซ่บค่ะ
พ่อหาอย่างอีกแม่อยากกิน
งามมือบ่ทันเลย กำลังไล่ห่อครับได้ห่อคุณพี่น้อง แม่บ้านห่อให้บอกว่าอย่าห่อต้นละหลายหน่วยเลยเด้อใส่จัดเต็มเลยครับ
เสียดายไหมคะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด
บอกว่าเอาตัว 3-4 หน่วยพอ ไปบ้านใส่มัน10 กว่าบ่ห้างต้น
พู้นน่ะค่ะ
เมื่อกี้ผมจนซื้อบัดนี้ อันนี้เป็น เพื่อนของมี่ครับ แก้มตับ
นี่บอก
ยืนขึ้นไปทางฝนจังสิเห็น มันบ่ขัวมันเขียวๆนะ อัด เออ ทางหาอีกเพราะว่ามีอีกหลายหน่วยอยู่ มีจัมโบ้อยู่
มีหน่วยบักย้ายต้นน้อยๆเรา
จัมโบ้ใส่มาตามมา
สิปะ
โอ้ยต้นไหนฮะ
ต้นน้อยๆอยู่ใต้โคน โคนลูกต้นที่ดกที่สุด ก็หมูห่อหลายก็หมูพร้อมพูน ห่อหลายก็หมูพร้อมค่ะ
ใส่เนาะ
มีหลายหน่วยอยู่
แป๊บเดียวได้กินหมากแล้วเนาะ นี่ค่ะ
เว้เว้เว้
โอ้ดูนะ
นี่ค่ะพี่น้อง
อ้วนต้นอยู่นะ
อ่อนต้นอยู่ค่ะ
อู้โอ้ my gosh ซูเปอร์ไซยา
ตัดเลย ตัดเลย ตัดขวามันเลย
อืม เฮียซ้ำ
โอ้ย
เพื่อนตรงนี้จับหน่วยมันไว้น้ำได้ไหม จับหน่วยมันไว้มันก็เหี้ยใส่ดินตัว นั่นแหละ
อ๋อ
โชว์ท่านผู้ชมลูกพี่ให้พี่ท่านผู้ชมบางน้ำ
พี
พี่ตรงไหน
พีกระดาษออก
โอ
เออโอ้
นี่
จัมโบ้ไซส์ใหญ่
้
จัมโบ้ไซส์ใหญ่อันนี้เพื่อนของมีฮะพี่ให้
ใหญ่มาก
เอาอีกก็มีอีกบ่ อันนี้ไงไปบ้างลูกพี่ถุงบ้าง ที่เป็นตุ้งๆแล้ว
ยัง
อู้บ่ใหญ่ปานใด
ยังยัง
นี่เป็นพันไงสิ
นี่ต้นนี้เลย
จัมโบ้เตี๋ย
นี่ต้นนี้เลย
ไปเบิ่งหน่อยเอ็ม
เบิ่งต้นนี้ดิล่ะ
พี่ทาพี่
บอพี่ทั้งพี่
พ่อครับ
ครับ
อันนี้มันจัมโบ้ของแท้
จัมโบ้ของแท้วะให้เบิ่งนู่นจัมโบ้อยู่ให้อีเหลนเนี่ย
อีหลีหันแล้ว
ต้นน้อยๆอย่างนี้เนี่ยค่ะ พูดอะ เบิ่งหอด้วยค่ะ ห่อเอาค่ะห่อเนี่ย
ซ้ำหัว ซ้ำหัวไปยืนกันด้วยเบื้องต้นกับหมากครับ หันไปหากล้อง
โอเค
นี่ครับ จัมโบ้เลยหน่อยนี่
จัมโบ้
ไล่จักหน่อย
อันนี้หน่วยนี้เท่าหนาสีห่อตอนที่มันใหญ่คัก
เอาทำยังไงมันไล่
มันก็เลยผิวบ่ค่อยสวย
นี่ยังก่อน
โคตรใหญ่เลยว่าซั่น
เปิดไง
โคตรใหญ่
อันนั้นมีอีกวะได้3หน่วยแล้ว เดี๋ยวเขาเข้าไปซิมเธอเดียว
เดี๋ยวเราไปซิมเทียเดียวเลย
แต่มันใหญ่ส่ำจัมโบ้ของแท้
จัมโบ้ไล่จักหน่อย นี่ผิวสวยเนี่ย นะเกรดเอต้องแบบนี้
เกรดเอ
ผิวสวย
แต่ว่ามันบ่ใหญ่
ต้นมันหน่อยอยู่เนาะ ไปไปนี่ไปซิมเฮา
สีผง
ว้า พี่น้อง
กินผลไม้ค่ะเพิ่น
โอ้มัน2หน่วยโลพุ่นทีนี้2หน่วยโลพุ่นเด้อเนาะ ฝนตกลิ้นแล้วบัดนี้ ตั้งเสียงครับ
พ่อขอ อู้
เดี๋ยวเบิ่งเนื้อมันก่อน ฮะ
ว้าว
ป๊าดสี
ปานบักแตงโม
สวย อันนี้เฟิร์นหงมี่นะครับ เฟิร์นหงมี่
ต้นหูมีจัมโบ้
เสียงใกล้ๆ
ว้าว อยากบ่คะพี่น้อง อยากบ่อยากบ่
โอ้สีสวย ฮะให้ซิม
ซิมบ่ เล็บคือบ่งาม
เม็ดบนหลายเนาะ
อืม
เนื้อหลาย
แซ่บ หวาน เปรี้ยว นิดๆกรอบ
แซ่บที่สุดในโลก
ทำไปเถอะในโลกเลย
อืม บ่แม่นคือมื้อเช้านี้หือบ่แซ่บ
แซ่บที่สุดในโลกเลยสิพ่อคือปลูกสีดาแซ่บใช่ปะ
อืม
แม่นบ่เอ็ม
ครับ
เฮ้ยพันธุ์นี้ก็อร่อยนี่
อา
ก้นหูหมี่จัมโบ้
ขนาดหน้าฝนได้ซ้ำนี้ยัง เพราะว่าหน้าหนาวฝรั่งจังค่อยสิ
อืม
แซ่บ หน้าฝนได้ซ้ำนี้ถือว่าโอเค หวานอมเปรี้ยวนิดๆครับ
แซ่บเลยแหละ
แต่มันแซ่บ
กรอบ
กรอบมันอร่อยสุดยอด
กรอบ โฆษณาพอเป็นดาว
<chuckles> ขายของเก่ง
ก็มากค่ะ
ไอ้มะนาวมาเทียบด้วย
ใหญ่ส่ำหน้าคนน่ะ
หันหน้าไปทางกล้อง
อือฮึ
ซ้ำกันเลย
<laughs> เม็ดหน่อย ดีเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อยโคตรใหญ่เลย
เม็ดน้อยหมายถึงเม็ดมีน้อย เดี๋ยวจิ้มหน่อยมันรู้มัน
ผลไม้เกรดเอไปก่อนเลย อันนี้คืองาม
แซ่บบ่คือจับจับจับอยู่
แซ่บบ่
พ่อ
ครับ
สมมติพ่อไปเจอ ฝรั่งที่ใหญ่มากแล้ว พ่อปาดให้เอ็มกินเปียงหนึงเอ็มกินไป3 ปีก็บ่เบิด
เป็นหยังคือสิบ่เบิด
ก็มันใหญ่
นี่ก็เฟิร์นของมีครับ
ว้าว สุดยอดเลย
พ่อครับได้เขาเบิ่งนะ โอ้
สีสวยใช้ได้ครับ
แต่อันนี้งามกว่า
ลองชิมดูรสชาติก่อน ว่าจะแซ่บเหมือนกันไหม แต่กรอบมากเลยเนาะเอาไปแช่ตู้เย็นก็สิกินจ้าแล้ว
เบิดไปเอาบ่
เอาครับ ครับเอาเนยออกให้เอ็มนะ
อันนี้รสชาติบ่ค่อยสู้หน่วยหว่างหั้นบ่ได้เลย อันนี้จะ
ติดเปรี้ยวแห้งโพด
ออกไปทางเปรี้ยว แล้วก็จืด หวานนิดเดียวเอง
ต่อไปเอาหน่วยนี้เด้อ หน่วยนี้บ่แซ่บ
แต่หน่วยหว่างหั้นน่ะแซ่บ
เงินจัมโบ้ ฮะพอเอ็มก็จะตอนหวาน
หวานอยู่ติ
โคตร
อมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็จืด มีรสตามจืดแบบคล้ายๆจืด นิดนึง
หน้าฝนมันจืดอยู่แล้ว
สำหรับ
มันถืกฝน
หน้าฝน
มันอิ่มน้ำไง มันบ่คือหน้า
แต่ว่าแซ่บอยู่อะ
บ่คือหน้าหนาว ช่วงหน้าฝนนี่ต้นไม้มันสิ น้ำมันสิดูดน้ำขึ้นไปหลาย มันเลยเฮ็ดให้ผลไม้มัน ผลมันนี่บ่ค่อยหวานปานใด โอเค
ครับแล้วหนาหอนผลไม้มันดีอยู่บ่
หน้าหนาวมันถึงจะหวานอร่อยกรอบอร่อย ฝรั่งเนี่ย
แซ่บอยู่เดะ
ระหว่างฝรั่งกับมะนาว อันไหนวิตามินซีเยอะที่สุดเยอะกว่ากัน
ฝรั่งมั้ง
ถูก
นั่นไงบอกแล้วเอ็มเรียนได้ ซุปเปอร์ไซย่าเลย
ขี่คุยอะไรไปวะ <laughs> กินข้าวแรงเลยมั้งเรามัน
<laughs> กินบ่ได้แล้วกินผลไม้ ลดหุ่น
กลับประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปโดนๆมาอัปเดตสวนนะครับเนาะ ฝรั่งเข้าเป็นหน่วยแล้วได้กินหน่วยได้ซิมหน่วยแล้ว ก็มีห่ออีกชุดหนึ่งอยู่ครับ รุ่นนี้ห่อพร้อมกันหลายเติบอยู่ครับ ก็บางต้นก็ออกบางพันธุ์ยังบ่ทันออกจังหน่วยอยู่ก็มีครับ ของเปาสือยังบ่ทันออกอยู่ตอนนี้ได้กินได้ซิม2สายพันธุ์แล้วครับของจนซือกับเพื่อนของหมีเนาะ ผลผลิตในสวนก็ออกเรื่อยๆครับ
มันมี 3อันบ่แม่นบ่
ครับ
แล้วอีกอันคือหยัง
ของเปาซือครับ
อยู่ไส
สองแถวทั้งหลัง อันนี้ก็ล่อข้าวโพด กำลังเริ่มติดดอกครับ ว่างามปานใดดอกเนาะ แล้วรอเบิ่งว่าสิออกฝักบ่ ปลอดไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ว้าว